ผมมีความฝันตอนเป็นเด็กแม่ชอบพาไปบ้านญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเขามีที่ประมาณ 2-3 ไร่นะมีป้ายหน้าบ้านสวย ผมนึกว่า โตไปผมต้องเอาอย่างนี้มั้งเหตุที่เป็นบ้านไม้เพราะว่า เราต้องการจะประหยัดงบประมาณด้วย แล้วก็ อยากจะสนับสนุนไม้เก่าด้วย ไม้เก่าที่ถูกรื้อมาจากบ้านเขาก็จะขายที่ราคาไม่แพงมาก ตัวสถาปนิกเองก็อยากให้ดูเป็นบ้านไม้อ่อนโยนเข้ากับธรรมชาติ ผมปลูกต้นไม้โดยที่ผมไม่ได้เป็นนักพฤกษศาสตร์นะความรู้เรื่องไม้ไม่มี มีแต่ชอบอย่างเดียว เอาหมดต้นอะไรก็เอาหมดผมก็มาปลูก ผมมารู้จักชื่อมันภายหลังทั้งนั้นเลย การวางแผนจริงๆไม่ต้องเกษียณแล้ววางแผนอะไรก็สำคัญนะคือการวางแผนก็คือการคิดไว้ล่วงหน้านั่นเองก่อนที่เราจะเผชิญความจริง การวางแผนเกษียณบางทีต้องคิดตั้งแต่เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ไม่งั้นมันจะทำไม่ได้เลยสมมติว่าเราคิดมาก่อนล่วงหน้า 30 ปีที่ราคาถูกแต่เรามาคิดตอนเกษียณที่จาก 50,000 บาทเป็น 5 ล้านเนี่ยเราก็ทำไม่ได้แล้วภูมิใจนะภูมิใจปนความเสียวไปด้วย มันเหมือนว่าการขึ้นที่สูงอะกลัวคนไม่ชอบจะกระตุกให้เราตกแต่โชคดีนะที่แขกส่วนใหญ่ชอบ 90% ชอบ แล้วเราพยายามจะ present ไปให้เห็นข้อเท็จจริง ไม่แสดงว่าหรูหรือให้เขาคาดหวังจนกระทั่งเขาผิดหวังเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ชอบชอบจริงๆ ชอบไม่อยากกลับเลยใช่ไหมอยู่ 3 วันก็ยังไม่อยากกลับเลย